สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาแกงปลานะคะแกงปลานิลน,นะคะใส่ดอกผักนะคะนี่ปลานิลของเราก็อยู่นี่นะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะน,นี่ผักหั่นเอาไว้ดอกผักสดๆเลยนะคะเนี่ยซื้อจากสวนข้างบ้านเลยเนี่ยเครื่องปรุงของเราก็คือไม่มีอะไรมากมายจ้า ย้ายตั้งน้ำไว้แล้วเดือดแล้วตัดขวนออกพริกนี่ตั้งน้ำเดือดเดือดแล้วน,ะะนี่มีพริกพริกกระเทียมหอมแดงนะคะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะตำใสลงลงไปนะคะแล้วก็เทปลาลงไปนะคะนี่เทปลาลงไปก็ปิดนะปิดหม้อ,อมเสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป นะคะใส่ผักลงไปนะคะแล้วก็อันนี้น้ําเครื่องปรุงก็น้ําปลาน้ําปลานะคะแล้วก็ผงนัวนะคะแล้วก็อันนี้ใบนางรักนะคะรสดีใส่นิดหน่อยก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้อันนี้มะกอกนะคะสุกแล้วยายจะใส่มะกอกลงไปนะคะให้มันมีรสเปรี้ยวออกเปรียปร้ยวๆหว,วานๆคือเป็นรสของมะกอกนะคะทุกคนนี่ใส่ปลาลงไปแล้วเดี๋ยวยายใส่ผักตามไปเลยนะคะมันจะได้เปื่อยพร้อมกัน ว่าว่าปลาของเรานี่เปื่อยง่ายนะคะปลานินปลานิลเป็นปลาที่เปื่อยง่ายนะคะทุกคนใส่ผักไปนะนะคะใส่ผักกับปลาไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าไปนคนก,นแกน็แล้วกันปล่อยให้เขาเดือดใส่ไปใส่ลงไปใส่ไปแล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะชุบ ปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องนะคะเดี๋ยวดูต่อนะคะทุกคนหมอ้อแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคนต่อไปก็จะเอาน้ำปลาใส่นะคะน้ำปลาใส่ลงไปปลากับน้ำปลานี่ยายใส่ไปด้วยกันเล้นะคะน,ะน้ำปลาน้ำปลาอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็ปล่อยก็เดือดก่อนปล่อยให้เดือดลับกรักก่อนนะคะใส่ถุงนวลนิดหน่อยปิดฝาไว้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูหมอ้อแกงนะคะหลังจากยายปรุงเครื่องไปแล้วใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่อะไรไปแล้วนะคะแกงของเราก็เดือดผักของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะทุกคน แต่ยังเปื่อยไม่พอยายจะเอาเปื่อยกว่านี้เพราะว่าฟันไม่ดีนะคะคนแก่ฟันไม่ดีนะคะอันนี้ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะเนื้อปลานิลของเราก็สุกแล้วนี่สุกแล้วน่าทานไหมคะทุกคนผักสุๆนะคะจากสวนนะคะปอดสามพิษนะคะเนี่ยอดอกผักนี่แกงแบบนี้อร่อยนะคะและต่อไปนี้ก็จะใส่มะกอกะคะ่ะ ้วกอกกับใบนดงรักเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนมะกอกก็ทําให้เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ออกหวานหวานน้ำกระดหวานนะคะนี่ยาจะปิดไว้ก่อนนะคะปิดฝาไว้อีกนะคะทุกคนเสร็จแค่นี้แล้วนะคะจบแล้วนะคะโอเคเสร็จแค่นี้อ่ะอร่อยมากๆลองทําดูนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ดรว,วยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ